สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hansa Craft ค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะมาแบ่งปันวิธีการติดซิปซ่อนค่ะ โดยวิธีการที่จะบอกในคลิปนี้นะคะ จะเป็นขั้นตอนแบบละเอียดเลยค่ะ เชื่อว่าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เนี่ยน่าจะสามารถทำตามได้ไม่ยากจนเกินไปค่ะ ตอนที่นุ้ยเริ่มหัดเย็บผ้าแรกๆนะคะ เพื่อนๆนุ้ยก็เป็นอีกคนนึงนะที่ไม่ชอบการติดซิปเลย โดยเฉพาะซิปซ่อนนะคะนุ้ยรู้สึกว่าการติดซิปซ่อนเนี่ยเป็นอะไรที่ยากสำหรับมือใหม่มากๆเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยขั้นตอนการทำก็จะมีความละเอียดแล้วก็จะมี detail เยอะนิดนึงนะคะ ถ้าเราติดไม่ดีนี่ซิปของเราก็จะไม่เนียนแนบสนิทไปกับเสื้อผ้านะคะ รวมถึงริมซิปทั้งสองข้างเนี่ยก็อาจจะเขย่งกันทำให้ชุดของเราออกมาไม่สวยค่ะ ซึ่งวิธีการทำในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการที่นุ้ยอะ ติดซิปซ่อนแบบนี้มาตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกระโปรงผ้าถุงหรือว่าชุดเดรสนะคะ ก็ใช้วิธีการนี้ ดังนั้นวันนี้ก็จะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครชอบนะคะ นุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะ รวมถึงฝากกดติดตาม Hansa Craft ในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube แฟนเพจ Facebook ไอ จี และ TikTok ค่ะ พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูลักษณะซิปซ่อนกันก่อนนะคะ ซิปซ่อนจะมีความแตกต่างจากซิปประเภทอื่นค่ะ ปกติซิปทั่วไปฟันซิปจะอยู่ด้านบนแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่ซิปซ่อนจะมีกลไกพิเศษที่จะกลับด้านฟันซิปเข้าไปไว้ด้านใน จึงทำให้สามารถซ่อนฟันซิปและรอยต่อได้อย่างแนบเนียน ทำให้ชิ้นงานของเรามีความประณีตและดูสวยงาม มองผิวเผินจากด้านนอกก็เหมือนเป็นรอยต่อของผืนผ้าเท่านั้นค่ะ ส่วนใหญ่จึงนิยมนำซิปซ่อนไปใช้กับชิ้นงานที่ต้องการความประณีตสูง เช่นกระโปรง ชุดเดรส เสื้อหรือกางเกงบางแบบก็สามารถใช้ซิปซ่อนได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปมาดูการเลือกซิปซ่อนให้มีขนาดเหมาะสมกับเสื้อผ้าของเรากันค่ะ สำหรับการเลือกขนาดซิปซ่อน ไม่ว่าจะเป็นการติดซิปลงบนกระโปรง เสื้อ กางเกง ชุดเดรส หรือชุดประเภทอื่นๆ หลักการง่ายๆก็คือเราจะต้องเลือกขนาดซิปที่ติดลงบนชุดแล้ว เราสามารถสวมใส่ชุดนั้นได้ง่ายนั่นเองค่ะ เช่น กระโปรง กางเกง หรือชุดเดรส ตอนที่เราสวมใส่ก็จะต้องไม่ติดสะโพกค่ะ เสื้อก็จะต้องไม่ติดแขนไม่ติดไหล่เป็นต้นนะคะ สำหรับความยาวซิป โดยปกติแล้วก็จะมีขนาดซิปที่นิยมใช้ทั่วๆไปอยู่แล้วนะคะ เช่น ซิปกระโปรง ซิปกางเกง จะนิยมใช้ซิปขนาด เก้า นิ้ว ชุดเดรสที่เป็นซิปหลังจะนิยมใช้ซิปประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นิ้วเป็นต้นค่ะ แต่หากจะหาความยาวของจุดติดซิปด้วยตัวเอง เราก็จะใช้วิธีการวัดจากแพทเทิร์นเสื้อผ้าของเราเลยค่ะ กระโปรงหรือกางเกงจะนิยมติดซิปซ่อนด้านหลังและด้านข้างค่ะ จุดติดซิปให้วัดจากแพทเทิร์นเส้นเอวมาจนถึงเส้นสะโพกล่างค่ะ ค่าเฉลี่ยเส้นเอวจนถึงเส้นสะโพกล่างส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนหรือ แปด นิ้วค่ะ ชุดเดรสจะนิยมติดซิปซ่อนด้านหลังค่ะ จุดติดซิปก็ให้วัดแพทเทิร์นจากคอหลังมาจนถึงเส้นสะโพกล่างค่ะ หรือหากจะติดเป็นซิปข้างก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ก็ให้วัดจุดเริ่มต้นต่ำจากใต้วงแขนลงมาเล็กน้อย และวัดลงไปจนถึงสะโพกล่างค่ะ สำหรับเสื้อจะนิยมติดซิปซ่อนกับเสื้อครอป ซึ่งสามารถติดได้ทั้งซิปหลังและซิปข้างค่ะ จุดติดซิปหลังให้วัดจุดเริ่มต้นต่ำจากเส้นคอหลัง และวัดลงมาด้านล่างจนถึงเส้นเอวค่ะ ส่วนจุดติดซิปข้างให้วัดเริ่มต้นต่ำจากใต้วงแขนลงมาเล็กน้อย และวัดลงมาด้านล่างจนถึงเส้นเอวค่ะ ซึ่งเมื่อได้ความยาวจุดติดซิปแล้ว เราจะซื้อซิปตามขนาดที่เราวัดเลยเป๊ะๆไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะบริเวณที่เป็นหัวซิปจะนูนขึ้นมามากกว่าซิปส่วนอื่นๆค่ะ ถ้าเราเย็บมาชิดหัวซิปมากๆ ซิปจะรูดขึ้นยากค่ะ เราก็เลยต้องเว้นเผื่อรูดหัวซิปไว้ประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม เซน หรือถ้าเป็นหลักนิ้วก็เว้นไว้ประมาณ หนึ่ง นิ้วค่ะ ดังนั้นเมื่อวัดความยาวจากแพทเทิร์นจนได้ความยาวของจุดติดซิปแล้ว จะต้องบวก สอง เซนครึ่งถึง สาม เซน หรือ หนึ่ง นิ้วเสมอ เราจึงจะได้ขนาดซิปที่เหมาะกับชุดของเราค่ะ ตัวอย่างเช่น นุ้ยจะติดซิปด้านหลังกระโปรง นุ้ยวัดแพทเทิร์นจากเส้นเอวจนถึงเส้นสะโพกล่างได้ความยาว แปด นิ้ว ก็จะต้องบวกอีก หนึ่ง นิ้วเผื่อหัวซิปค่ะ นำ แปด นิ้วบวก หนึ่ง นิ้วก็จะได้เป็น เก้า นิ้ว ดังนั้นซิปที่เหมาะสำหรับกระโปรงก็จะต้องใช้ซิป เก้า นิ้วเป็นต้นค่ะ เมื่อเราเลือกขนาดซิปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็มาเริ่มติดซิปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราวาด pattern และลอกลาย pattern ลงบนผ้าของเราแล้ว เราก็จะนำมา mark จุดเพื่อติดซิปนะคะ ตัวอย่างที่นุ้ยจะทำให้ดูในคลิปนี้ นุ้ยจะติดซิปลงบนกระโปรงมาตรฐาน โดยจะติดเป็นซิปหลังค่ะ หลังจากเย็บเกล็ดเอวกระโปรงเสร็จแล้ว นุ้ยก็จะนำผ้าชิ้นหลังทั้งสองชิ้น ประกบด้านถูกเข้าด้วยกันค่ะ ซิปจะอยู่ตรงกับเส้นตะเข็บกึ่งกลางหลังนะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆเย็บเป็นชุดเดรส กางเกง หรือเสื้อ ก็ให้นำผ้าชิ้นที่เราจะติดซิปประกบด้านถูกเข้าด้วยกันค่ะ จากนั้นใช้เข็มหมุดกลัดให้รอยกลิ้งของทั้งสองฝั่งตรงกัน และใช้เข็มเย็บผ้าเนาไว้ค่ะ เนาผ้าเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาดูจุดติดซิปกันค่ะ นำซิปขึ้นมานะคะ และพลิกซิปด้านในขึ้นมาด้านบนค่ะ ในส่วนของท้ายซิป ให้เพื่อนๆวัดจากก้นซิปขึ้นมาประมาณสองเซนครึ่งถึงสามเซน ก้นซิปไม่ใช่ปลายซิปพอดีนะคะ ก้นซิปคือจุดนี้ค่ะ ให้วัดจากจุดนี้ขึ้นมาประมาณสองเซนครึ่งถึงสามเซน และขีดเส้น mark จุดบนซิปไว้ค่ะ ในส่วนของด้านบนซิปเราจะใช้ถึงปลายซิปบริเวณนี้ ซึ่งก็คือจุดที่เป็นตัวกั้นที่เป็นพลาสติกจุดนี้นะคะ ให้ใช้ชอล์กหรือดินสอเขียนผ้าขีด mark จุดไว้จะได้เห็นได้ชัดๆค่ะ จากนั้นนำซิปมาวางทาบลงบนกระโปรงเพื่อกำหนดจุดติดซิปบนผ้าค่ะ ให้รูดซิปแยกออกจากกันนะคะ วางให้จุดที่เรา mark ด้านบนซิปตรงกับรอยกลิ้ง pattern ของเส้นเอวพอดีค่ะ และ mark จุดบนผ้าส่วนล่างไว้ให้ตรงกับก้นซิปที่เราวัดขึ้นมาสามเซน ผ้าในส่วนนี้คือจุดที่เราจะติดซิปทั้งหมดค่ะ เรียบร้อยแล้วเราจะนำไปเย็บนะคะ ให้เย็บจากบริเวณก้นซิปที่เรามาร์กไว้ไปจนถึงชายกระโปรงค่ะ ตอนเริ่มต้นเย็บเราจะไม่ใช้วิธีการเย็บย้ำเข็มถอยหน้าถอยหลังนะคะ เราจะใช้วิธีการหมุนแล้วเย็บกลับไปกลับมาแบบนี้ เพื่อเพิ่มความแน่นกันผ้ารุ่ยเวลาที่เราใส่ไปนานๆค่ะ จากนั้นก็เย็บต่อไปจนถึงชายกระโปรงเลยค่ะ เย็บเรียบร้อยแล้วเราจะยังไม่ดึงด้ายเนาออกนะคะ ให้นำผ้าไปรีดแบะตะเข็บค่ะ รีดเรียบร้อยแล้วดึงด้ายเนาออกให้หมดค่ะ ก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ ตรงสันรอยรีดบนกระโปรงส่วนนี้จะเป็นจุดที่เราติดซิปค่ะ วาดเส้นบนผ้าในส่วนนี้เพิ่มเติมให้ตรงกับรอยกลิ้งเส้นเอวค่ะ ต่อไปรูดซิปให้แยกออกจากกันค่ะ วางซิปให้จุดที่เรามาร์กด้านบนตรงกับเส้นเอว แล้ววางให้ขอบซิปด้านข้างตรงกับสันผ้าที่เรารีดไว้พอดีแบบนี้ค่ะ ใช้เข็มหมุดกลัดไว้ค่ะ ซิปอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ จากนั้นใช้เข็มเย็บผ้าเนาซิปติดกับผ้าไว้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เนาเรียบร้อยแล้วต่อไปนำไปเย็บนะคะ รอบแรกเราจะเย็บโดยใช้ตีนผีธรรมดาหรือตีนผีติดซิป เย็บยึดซิปในส่วนนี้ติดกับกระโปรงไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราจะเย็บอีกรอบหนึ่งโดยเปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผีสำหรับซิปซ่อนค่ะ สำหรับวิธีการเย็บซิปซ่อนให้ออกมาเนียนสวย ให้เพื่อนๆเย็บให้ตรงกับบริเวณร่องซิปจุดนี้ให้ได้มากที่สุดค่ะ ยิ่งตรงร่องมากเท่าไหร่ซิปเรายิ่งจะเนียนเรียบสวยค่ะ นำตีนผีสำหรับเย็บซิปซ่อนมาเปลี่ยนและเริ่มเย็บได้เลยนะคะ แต่ก็มีข้อควรระวังคือห้ามเย็บกินพื้นที่เข้าไปในตัวซิปนะคะ เพราะถ้าเราเย็บกินเข้าไปในตัวซิป จะทำให้ซิปของเราติด ทำให้รูดไม่ขึ้นค่ะ ให้เย็บไปเรื่อยๆจนถึงด้านล่างซิปที่เรามาร์กจุดไว้ค่ะ เย็บเสร็จแล้วดึงด้ายเนาออกได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งใจร้อนรูดซิปขึ้นมานะคะ เราจะทำการตัดเล็มเศษด้ายออกให้เรียบร้อยก่อน เพราะถ้าเรารูดซิปแล้วซิปติดเศษด้าย จะทำให้ซิปติดแล้วก็แก้ยากค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราตัดเล็มเศษด้ายออกและเช็คความเรียบร้อยดีแล้ว ก็ให้จับหัวซิปเลื่อนรูดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ พลิกผ้าด้านถูกกลับออกมาด้านนอกและทดลองรูดซิปให้สุด เช็คดูความเรียบร้อยว่าซิปของเราลื่น ไม่มีจุดที่ติดหรือเลื่อนไม่ขึ้น ก็แสดงว่าการติดซิปของเราเสร็จเรียบร้อยใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อติดซิปซ่อนเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะนำผ้าของเราไปโพ้งริม หรือนำไปเย็บประกอบกับชิ้นส่วนอื่นๆ เช่นชิ้นหน้า ซับใน การทำขอบเอว หรือการทำคอเสื้อในขั้นตอนต่อๆไปได้เลยค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Hansa Craft ในทุกช่องทาง และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Hansa Craft ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ